หาป้อมเลยแล้วกันหา เฮ้ยปุ๊บปั๊บ
お前はもう死んでいる。何？
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้ผมก็มาทำคลิปรีวิวเพน patch ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าผมลง rank ช่วงนี้เนี่ยเจอบ่อยมากแล้วแต่ละคนที่เจอเนี่ยเล่นเก่งมากๆเลยนะครับผมเพนนะครับเหมาะกับ patch ปัจจุบันที่ต้องการฟาร์มที่ฟาร์มไวแล้วก็เคลื่อนที่ไวแบบนี้นะครับผมเพนเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับฟาร์มไว skill 1เคลื่อนที่ skill ultimate ก็เคลื่อนที่ได้นะครับ gank เสร็จเอามังกรเอา dark เสร็จ ulti ฟึบไปฟาร์มต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมและนอกจากความสามารถในการฟาร์มแล้วความสามารถในการล้วงเนี่ยล้วงได้ทั้ง carry mage นะครับ assassin ได้กันเองรวมถึงตัวแท้งทั้งหลายด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเอาเพนไปฆ่าแท้งนะครับหมายถึงว่าเพนเนี่ยมีความสามารถในการทำ1ชุดเนี่ยแท้งเนี่ยเลือดหายไปเกินครึ่งหลอดได้เลยนะครับซึ่งมันหายากมากๆที่ assassin ตัวไหนจะทำแท้งเกินครึ่งหลอดได้นะครับนั่นหมายความว่าเพนเนี่ยสามารถเล่นได้กับฮีโร่แทบจะทุกตัวแทบจะไม่กลัวใครเลยนะครับ carry บางๆมาชุดเดียวตายแท้งเดินผ่านมาเลือดหายไปครึ่งหลอดนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อดีของเพนนะฮะมาดูไอเทม rune พลังแฝงกันนะครับสำหรับไอเทมของผมก็จะเป็นเซตที่2นะฮะดาบเวทฟาร์มรองเท้าเจาะเกราะต่อด้วยมงกุฎนะครับแล้วก็หน้ากาก Heartrocker ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ออกเป็นเจาะเกราะขนนกทันทีนะครับผมจะยั้งไว้ก่อนผมจะดูฝั่งตรงข้ามก่อนว่าเอ๊ะฝั่งตรงข้ามเขาออกทอยหรือยังถ้าเกิดว่าเขาออกทอยแล้วผมก็อาจจะอัปเกรดหน้ากาก Heartrocker เป็นหน้ากากขนนกนะครับแต่ถ้ายังไม่มีทอยเนี่ยผมว่าหน้ากาก Heartrocker ก็เพียงพอที่จะล้วง carry ล้วง mage ได้นะครับต่อไปก็เป็นไม้กางเขนครับได้เวทได้เลือดได้เจาะเกราะนะครับอันนี้ดีมากๆสำหรับเพนชิ้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นลูกแก้วเพื่อหลบ skill ของฮีโร่บางตัวอย่างเช่นซาต้าอย่างเช่นซีลก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีฮีโร่พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องหลบใครเราอยากแรงๆสามารถออกเป็นสมุดเขียวได้เลยนะครับสำหรับชิ้นที่ 6 ต่อไปพลังแฝงครับพลังแฝงของเพนเนี่ยสำคัญมากๆคือเพนเนี่ยเข้าแล้วเนี่ยศัตรูควรที่จะต้องตายในทันทีนะครับแล้ว ulti ออกมาให้ไวที่สุดเพราะนั้นพลังแฝงเราต้องจัดเต็มไปด้านความแรงเลยนะครับก็จะเป็นระเบิดหอยนะครับพลังแฝงย่อยก็จะเท่านี้เลยนะครับย่อยซ้ายก็เน้นความแรงขวาก็สายเหลืองเน้นความแรงเช่นเดียวกันครับผมต่อไป rune ของเพนก็สำคัญไม่แพ้กันฮะฮีโร่ mage ทั่วไปเนี่ยจะใช้เป็น Desolate Spirit Strength ใช่ไหมครับแต่เพนเนี่ยเนื่องจาก skill หนึ่งของเขาและ ulti ของเขาเคลื่อนที่ได้ไวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้สปิริตครับผมเราจะใช้เป็น 10 Scepter 10 Blood Magic และ 10 Strength ครับผมเราจะเน้นที่พลังเวทเยอะๆนะครับเพราะว่าเราออกเจาะเกราะเวทเยอะอยู่แล้วนะครับรวมกันก็ 3 ชิ้นนะครับรองเท้าเจาะเวทเจาะขนนกแล้วก็ไม้กางเขนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปเน้นพลังเวท Scepter เนี่ยแล้วเรามีตีไวด้วยเนี่ยจะทำให้เราฟาร์มไวมากๆครับแล้วก็เปลี่ยนจากสปิริตเป็น Blood Magic เนี่ยเราก็จะได้ดูดเลือดเวทแวมไพร์ 10% นั่นเองแล้วก็ได้พลังเวทเพิ่มนะครับผมเกิดว่าใครมี rune ตามนี้เนี่ยรับรองเลยว่าโหดแบบสุดยอดไปเลยแน่นอนครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับวันนี้ผมมีไอเทมลับสุดยอดที่ผมใช้แล้วอยากจะบอกต่อไลฟ์สไตล์สายเกมเมอร์อย่างเรา stream ทุกวันบางทีก็ลุ้นกันจนรักแร้เปียกแต่ก็ต้องมั่นใจตลอดจะได้ active ในเกมได้แบบยาวๆนี่เลยฮะ Focus กัสโลออนช่วยระงับกลิ่นเหงื่อและกลิ่นกายได้ยาวนานทั้งวัน มีนวัตกรรม Active Control ยิ่ง Active ยิ่งทำกิจกรรม ยิ่งปกป้อง ช่วยระงับแบคทีเรียและลดเหงื่อได้ด้วย มั่นใจในเรื่องกลิ่นเลย เพราะผมใช้แล้วหอมนานตลอดวัน หลังจากทาเสร็จก็แห้งเร็วและไม่มีคราบอีกด้วยนะครับผมโรลออนของโฟกัสมีทั้งหมด 4 สูตร 1 Focus Roll On Fresh Energize สูตรปกป้องเต็มพลังหอมสดชื่นยาวนาน 2 Focus Roll On Ultra Clear and Dry สูตรแห้งเร็วทาเสร็จไม่เหนอะหนะไม่ทิ้งคราบเหลืองเอาไว้ 3 Focus Roll On Cool Active สูตรเย็นเต็มขั้นทาเสร็จจะรู้สึกสดชื่นพร้อมทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ และ 4 Focus Roll On Ultimate White สูตรวงแขนขาวเรียบเนียนไม่หมองคล้ำซึ่งในบรรดา 4 ขวดนี้นะครับผมชอบสูตรสีเขียวมากที่สุดนะครับเพราะว่าดมแล้วกลิ่นนี้รู้สึกสดชื่นมีพลังพร้อมในการลงแรงครับผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Focus Roll On ทั้ง 4 กลิ่นนี้เขาให้กลิ่นและความรู้สึกแบบเท่ๆนะฮะผมใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเกมหรือเล่นกีฬาก็ตามนะฮะ Focus Roll On เขาเอาอยู่จริงๆครับผมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะดูคลิปแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพนฮีโร่สุดโกงเป็นมหาเทพแห่งการลงแรงในตอนนี้นะครับผม นี่มาถึงเราก็ฟาร์มกันก่อนนะฮะ นี่ step ผม step เดิมครับนี่เราจะรีบมา blue ต่อนะฮะ นี่การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมาบุก buff ของข้าโอ้ คุณยังรักษา buff ของข้าไว้ได้โอ้ยเกือบแล้วครับกิลเดอร์จะมาเวทเราฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เกมนี้น่าจะตึงอย่างแน่นอนฮะผมรีบก่อน กระดึบกระดึบ <laughs> นี่รีบแล้วแหละ <laughs> โอ้ยข้างบนโดนครับเพื่อนเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยก่อนครับวีร่า ตรงนี้เป็นบัตเตอร์ไฟนะครับ มาดูกันว่าเราจะจัดการบัตเตอร์ไฟได้หรือเปล่า บัตเตอร์ไฟเดินมาโอ้แต่ว่าเพื่อนเขา backup อยู่ข้างบนเยอะมากฮะเราต้องรีบจัดการเลยเนี่ย เขาจะเดินเข้ามาเจอเราไหมฮะ เฮ้ย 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 เขารู้อ่ะเฮ้ย เหมือนเขารู้นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวก่อนฮะ โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ ประเด็นคำถามก็คือ ฝั่งตรงข้ามเขารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ตรงนั้นนะ เอ๊ หรือว่าเขาจะเดาทางเราออกหมดแล้วโอ้บ้าจริงแผนการนี้ของฉันใช้ไม่ได้แล้วอย่างนั้นหรือนี่นะฮะ โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่รู้มากมากๆเลยนะฮะ โอเคครับผม ฟาร์มต่อครับไม่เป็นไรฮะเกมก็จะตึงๆหน่อยนะครับเกมนี้ฝั่งตรงข้ามได้มา4ตัวแล้วครับฝั่งเราตาย4ครับผม 1-4ครับณจุดนี้ ดีนะเมื่อกี้เราได้บัตเตอร์ไฟมานะครับถ้าเราไม่ได้บัตเตอร์ไฟมานี่น่าจะลำบากมากๆเลยนะฮะ ต้องใส่ซะหน่อยแล้วครับตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะตรงนั้นตรงโน้น สักหน่อยก็แล้วกันไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าล่ะ โอเคครับ เจอสลิมอยู่ข้างบนครับ แต่ก็ต้องแลกไปกับชีวิตของเพื่อนนะฮะเมื่อกี้ นิกแตกเลยนะครับ โอ้ย ดุเดือดครับเกมนี้ ฟาร์มไปฮะ จึ๊บจับจวบ แจ๊บนี่ เกมนี้ลงแรงคอนนะครับก็อาจจะมีตึงๆนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็น่าตึงมากตรงนี้ฟอเรนติโน่เขาไปรำฮะแล้วก็แหลกสลายหายไปกับตานะครับ หนักหน่วงมากครับ2-6แล้วครับตอนนี้ <laughs> ฟาร์มไปครับข้างล่างเหมือนเพื่อนเราจะได้เหมือนกันครับสวยฮะ ตรงนั้นมีกิลเดอร์ครับผมมาอยู่นะครับผมมาอยู่ผมมาอยู่ผมมาอยู่ชึบชึบเรียบร้อยครับผม ได้มา3ตัวฮะเมื่อกี้ผมเห็นบัตเตอร์ไฟนะครับ อยู่ข้างล่างโอเคผมมาเช็ค buff blue ครับไม่มีนะฮะ ดังนั้นต้องกลับไปฟาร์มต่อครับ วิธีการเดินทางของเพนนะครับก็ต้องใช้กด skill 2ก่อนแล้วค่อยกด skill 1นะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะ combo นะครับเพื่อตุ๋ยใครตุ๋ย carry อะไรเงี้ยเราต้อง1ก่อนค่อย2นะครับ ตรงกลางนี้มี mage นะครับตรงนี้ เข้าซะหน่อยฮะเพราะว่าเขาไม่มี stun นะครับผมแบบ มาตอดเอาเลือดนะตอดเอาเลือด ให้แบบว่าเขาแบบรู้สึกแบบเล่นเล่นแล้วแบบไม่ค่อยมีเลือดเขาจะไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ หรือถ้าเขาไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยถ้าเขาโผล่อีกทีเราอาจจะฆ่าเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่าเพนเนี่ย ulti เนี่ย cooldown แค่แป๊บเดียวนะครับเนี่ย8วิก็เล่นต่อได้แล้วนะครับจังหวะนี้คาเฟนี่เข้าเลนกลางครับขออนุญาตรีบดันล่างนิดนึงฮะจะได้ไปเล่นต่อนะครับผมว่า buff blue ต้องเล่นนะครับตรง buff blue นะ buff blue นะครับ buff blue buff blue เฮ้ยโหทันปะวะ เหมือนจะไม่ทันครับช็อตนี้ ไม่ได้แล้วฮะเล่นได้แค่นี้ครับ ผมเล่นได้แค่นี้ฮะ ยกเว้นว่าเขาจะเล่นต่อนะ ชึบชึบโอเคได้อยู่ครับ น่าจะได้ creep อีกหนึ่งครับผม ตอนนี้มีการร้องจาก <laughs> ฟอร์เรนนะฮะ สลับนะครับฟอร์เรนบอกให้สลับนะฮะโอ้โหข้างบนว่ะ โอ้ยข้างบนว่ะ สลิมครับตรงนี้ฮะ ได้อยู่ครับผมแต่ว่าป้อมแตกนะครับ ไม่รู้ว่าคุมหรือเปล่านะ โอเคอย่างน้อยสกอร์ก็กลับมา6-6นะครับฟอร์เรนจ๋าเราขอ last shot creep นะจ๊ะเพื่อน ชืบชับ นะครับค่อยๆแก้สถานการณ์กันไปฮะตรงกลางครับ มีการเล่นนะฮะ แต่ว่า ผมไม่กล้าโดดเข้าไป เพ<laughs> ราะว่าเป็นกิลเดอร์นะครับถ้าโดดไปแล้วแบบกิลเดอร์จับขังผมนี่น่าจะไม่รอดออกมานะครับณจุดๆนี้ buff แดงเกิดเมื่อไหร่ครับอีก6วิครับโหค่อนข้างตึงเลยทีเดียวครับขออนุญาต ulti ไปฟาร์มครับ นี่คือข้อดีของเพนนะฮะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่า เลนมันโล่งๆเราสามารถกด ulti ไปฟาร์มได้เลยนะครับนี่ แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะอยู่ข้างบนการเยอะมากๆเลยนะฮะมันเยอะตลอดเลยโอเคฮะ ความเจ็บปวดของ offlane ครับณจุดๆนี้ อยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยชึบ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 ชับชึบชับโอเคครับ ค่อยๆเก็บไปครับตรงนี้ เฮ้ยขอหน่อยนิดนึง เฮ้ยชึบปึ๊บฟับโอเคครับ ได้มา3ตัวครับตรงนี้ ด้านซ้ายพังอีก <laughs> เลนซ้ายเดี๋ยวนะผมขอฟาร์มบูก่อนได้ไหมฮะเอ้ย บูฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวนะ เมื่อกี้บัตเตอร์ฟลายตายลงไปครับผมน่าจะเวทตรงนี้ได้อยู่ จะได้ตัดการเจริญเติบโตของ ป่าฝั่งตรงข้ามหน่อยฮะเขาอาจจะเดินเกมได้ช้าลง จุดๆนี้ผมเห็นแวบๆว่ากิลเดอร์มานะครับผมเคลียร์อีกตัวผมต้องไปละ
สวัสดีครับ
โอเค ตึงมากครับคุณผู้ชมเกมนี้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลยขอฟาร์มแป๊บนึงได้ไหม ต้องการ creep ครับฟาร์มไปฮะ จุดๆนี้ ได้อยู่ครับ โดยรวมยังไหวอยู่ ตรงกลางมี creep ครับ ต้องดันนิดหน่อยแล้วล่ะ ดันสักหน่อยฮะ Attack สั่งโจมตีครับตรงนี้ฮะ ผม skill หนึ่งเดินมา อุ้ยน่าเล่นมากๆมีการปาเช็คครับ คาป้อมเลยแล้วกันคาป้อมเลยแล้วกันครับแล้วจุดๆนี้ ตรงนี้กิลเดอร์ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเกือบโดนฮะ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้วิ่งตามหลังผมมาเมื่อกี้ครับผม โอ้โห ผมหวังว่าเพื่อนจะเล่นต่อได้นะครับในขณะที่ผมกำลัง หาเลือดอยู่นะฮะตรงกลางมี creep ครับผม โอเคฮะทีมเราค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นมาครับ ผม จะพยายามทำ wave creep ไม่ให้มันตกนะฮะ การที่เรา wave creep สูงๆเนี่ยเราเวลาเราเล่นเราจะได้เปรียบนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาจะพะว้าพะวงว่าเอ๊ะจะไปกันเลนไหนดีแล้วแบบคนเขาจะไม่ค่อยครบนะครับเราจะรวมได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เล่น RV นี่ wave creep นี่สำคัญมากนะครับโป๊ะป้อมไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมตรงกลางมีบัตเตอร์ฟลายครับผมในขณะที่เพื่อนเขากำลังกันขวาครับ เราอาจจะมาเล่นตรงนี้ได้นะ
お前はもう死んでいる。
ครับ
何？
โอ้ยเป็นล้านเป็นล้านเป็นร้อยเป็นล้านตัว เป็นร้อยเป็นล้านตัว skill zone ครับแล้วก็จัดการนะผม Legendary ผ่านไปฮะ ผมทำ wave เหมือนเดิมครับให้เพื่อนเอาป้อมกลางกันไปนะฮะ เพื่อน ฝากด้วยนะเพื่อนป้อมกลางยิงได้ไหมฮะคาเฟนี่ น่าจะได้นะครับโอเคสวยเลย แจ่มแล้วแบบนี้คุ้มมากๆโอเคครับเดี๋ยวผมตีป้อมบนให้ชึบชับโอ้โห เพนนอกจากตีคนนะครับ แรงแล้วตีป้อมก็แรงนะครับ โอเค ผมไปเอา objective บ้างดีกว่าฮะ นี่ครับ ulti ไปเลยครับ ไม่ต้องขี้เหนียวนะครับ เธอถ้าเรารู้ตัวว่าภายในประมาณ 15 วิถึง 20 วิเราจะแบบไม่ได้บวกนะฮะ แบบว่าเราอาจจะดันสูงแล้วเราอาจจะแบบว่า ใช้ ulti ในการฟาร์มได้นะครับ เพราะว่า cooldown เนี่ยแป๊บเดียวนะฮะ 15 วิ 20 วิก็เสร็จแล้วครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ ผมพร้อมที่จะบวกต่อแล้วฮะ แต่ว่า ขอฟาร์มอีกนิดนึงก็แล้วกันครับ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์มนั่นเอง อุ๊ยลืมครับ ต้องอยู่ในวงนะเมื่อกี้นะฮะ โอเค เหลือแค่จบเกมครับ ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างที่จะคุม map ได้อยู่แล้วนะครับ ผมว่าฟอร์เรนว่ะ <laughs> ผมว่าฟอร์เรนชัวร์เลย เดี๋ยวต้องไปซ้อนฟอร์เรนครับ แต่ว่าตรงนี้เราติด debuff ชึบโอเค ตรงนี้ได้ฮะ น่าจะเล่นโซนขวาเนี่ย ไม่ก็เดี๋ยวนะครับ บน 2 บน 3มาตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามอยู่บน 3 คน โอเคครับ ปล่อยไหนไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอเทมชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น โอ๊ย เพื่อนจะโดนนะเนี่ย ผมไม่กล้าเข้าอ่ะ เข้านี่ดีกว่าฮะ มาช่วยเพื่อนก่อนฮะคาเฟนี่ตรงนี้ โอเค เล่นซะหน่อยละกันนะฮะ ฮึจึ๊บโอเค ล้าง damage ป้อมออกไปฮะ ผมจะได้แบบ อยู่ได้นานๆนะฮะ จะได้อยู่ได้นานๆนะผม โอเค creep เข้าป้อมครับ อาจจะจบได้เลยนะครับเนี่ย อาจจะจบได้เลยนะเนี่ย กาลี skill หนีออกไปครับ เป็นการโซนครับ เป็นการโซนอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยเจ็บจัด อุ้ยเจ็บจัดครับ โอเคฮะ ผมว่าจบเลยดีกว่านะครับ จุดนี้ เฮ้ย เดี๋ยวกดผิดกดผิด จบได้ไหม จบพอดีครับผม และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ได้มา1ดาวครับ สบายใจแล้ว ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เพนคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 33.6% นี่ ถ้า MVP ช่างโลเท่เหลือเกิน โอเค ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับเกมนี้สกอร์ที่ Q11 ตาย2 assist 5 MVP 12.0 ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อยากให้ได้ลองกันสำหรับ Focus Roll On ช่วยระงับเหงื่อและกลิ่นกายได้ยาวนานทั้งวัน มีนวัตกรรม Active Control ยิ่ง Active ยิ่งทำกิจกรรมยิ่งปกป้อง ช่วยระงับแบคทีเรียและลดเหงื่อได้เป็นอย่างดีเลยครับผม ส่วนกลิ่นก็หอมชื่นใจใช้งานได้จริง Active ทั้งวันครับผม มีให้เลือกใช้ถึง 4 สูตรด้วยกัน 1. Focus Roll On Fresh Energize สูตรปกป้องเต็มพลังหอมสดชื่นยาวนาน 2. Focus Roll On Ultra Clear and Dry สูตรแห้งเร็วไม่เหนอะหนะไม่ทิ้งคราบเหลืองเอาไว้ 3. Focus Roll On Cool Active สูตรเย็นเต็มขั้นทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นพร้อมทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ และ 4. Focus Roll On Ultimate White สูตรวงแขนขาวเรียบเนียนไม่หมองคล้ำ Focus Roll On หาซื้อได้ที่ Lotus Big C Tops Supermarket ห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านค้าใกล้บ้านและ Facebook Shop Focus for Men ราคาไม่แพงแลกกับความ active เนี่ยถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ต้องลองกันเลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ